ก็เข้าสู่โหมดการเรียนรู้พระเครื่องกับเอ็ม หัตถ์เทพนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมีพระหนึ่งรุ่นนะครับ มาแนะนำวิธีการดูนะครับ เป็นพระเนื้อผงชื่อพระผงกัมมัฏฐานนะฮะ ด้วยการรูปแบบของพระเนี่ยที่เป็นพระเป็นรูปทรงนั่งกรรมฐานอยู่นะฮะด้านหลังเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ มีรูปแบบที่สวยงามนะครับ แล้วก็อย่างนี้ครับเป็นพระที่ณปัจจุบันนะครับในตลาดค่อนข้างหายากนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมวิธีการดูเบื้องต้นกันเลยนะครับผม วันนี้ผมนำมาให้ชมทั้งหมดสององค์นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอหยิบ ไอ้แผ่น โฟมมาลองก่อนนะครับ เพราะว่าแสง มันตัดกันนะครับทำให้แสงมันดูจ้าๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาแผ่น ฟองน้ำมาลองครับทำให้สีมันจะดูค่อนข้างซอฟต์ลงนะครับ โอเค ก็วันนี้นะครับนำมาให้ชมทั้งหมดสององค์ครับ เป็นเนื้อเกสรทั้งหมดสององค์เลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูพิมพ์พระโดยรวมก่อนนะครับ โดยรวมเนี่ยพระจะเป็นพิมพ์ทรงรูปแบบของพิมพ์พระพุทธนั่งขัดสมาธินะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็จะมียันอยู่สองฝั่งนะครับ ด้านล่างนะครับ เขียนว่าพระกรรมฐานนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ อยากให้สังเกตความคมนะครับ ของตัวยันทั้งสองตัวนะครับ เห็นไหมฮะ ยันทั้งสองตัวเนี่ยมีความคมชัดนะครับ พระที่ผมเคยเจอนะครับ พระลอกเลียนแบบเนี่ยส่วนมากยันเนี่ยจะตื้นเบอร์นะครับ เป็นตัวหนาๆนะครับ แต่ถ้าพระแท้นะครับ เห็นไหมครับว่ายันเนี่ยเขาจะคมชัดนะครับ เห็นไหมฮะ มีความคมชัดนะครับ แล้วก็ใบหน้าของตัวองค์พระนะครับ ถ้าเป็นพระที่ลอกเลียนแบบหรือพระเก๊นะครับ ใบหน้าเขาจะดูกลมๆมนๆกลมๆบวมๆนะครับ ก็คือเหมือนพระเขาถอดพิมพ์มานะฮะ แต่องค์นี้นะครับ ใบหน้าเขาจะกลม เป็นรูปไข่นะครับ กลมเป็นรูปไข่นะครับ เพราะว่าของลอกเลียนแบบที่ผมเคยเจอเนี่ย เขาจะกลมๆเหมือนเป็นลูกบอลอย่างเงี้ยฮะ โอเคนะครับ เรื่องรายละเอียดของตัวองค์พระจะมีความคมชัดนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ตีกล้องให้เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับว่าใบหน้าของตัวองค์พระเนี่ยครับจะมีความกลมเป็นลักษณะเป็นรูปไข่นะครับแล้วก็ยันเนี่ยยันทั้งสองตัวเนี่ยมีความคมชัดนะครับ ตัวเล็กๆคมๆเลยนะครับเพราะของลอกเลียนแบบที่ผมเคยเจอนะฮะยันเขาจะเป็นตัวหนาๆอ้วนๆนะครับไม่ดูแล้วขัดขัดตานะครับของแท้เนี่ยจะดูคมสวยนะฮะ ต่อไปนะครับจากจะให้ดูเรื่องของฟอนต์นะครับตัวหนังสือนะครับคำว่าพระกรรมฐานนะครับ พระแท้นะจะมีความคมชัดนะครับเห็นไหมฮะ คมๆเล็กๆนะครับของลอกเลียนแบบเนี่ยอาจจะตื้นๆเบลอๆหน่อยนะฮะ เห็นไหมครับ เส้นสายริ้วจีวงจีวรคมชัดนะครับ พระที่มีคราบแป้งเดิมๆอย่างนี้ครับผมบอกได้เลยว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะครับเดี๋ยวหยิบให้ดูอีกองค์หนึ่ง สององค์นี้เป็นพระที่ดูง่ายนะครับเพราะมีคราบแป้งเดิมๆนะครับกระจายอยู่ทั่วองค์นะครับแบบนี้ถือว่าเดิมๆและคลาสสิกมากๆนะครับเห็นไหมฮะ ก็จะเดิมๆทั้งสององค์นะครับแต่จะให้ดูอีกองค์หนึ่งอย่างที่บอกไปนะครับตัวหนังสือเนี่ย ด้านล่างคมชัดนะครับด้านบน ยันสองตัวคมเล็กนะฮะใบหน้า กลมเป็นรูปไข่นะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวสักครู่นะผม หามุมโฟกัสดีๆให้นะครับ เห็นไหมครับว่าใบหน้าเนี่ยกลมเป็นรูปไข่นะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยันนะครับหรือว่าเป็นตัวหนังสือเนี่ยจะมีความคมเล็กนะครับเห็นไหมฮะ คมๆเล็กๆนะครับของลอกเลียนแบบเนี่ยจะบวมๆหนาๆหน่อยนะครับจะดูแล้วไม่สบายตานะครับพระแท้เนี่ยดูง่ายสบายตานะครับยิ่งมีคราบขาวๆแบบนี้ทั่วองค์นะครับยิ่งดูง่ายเลยนะครับแนะนำเลยนะครับว่าใครเจอมีคราบขาวๆคลุมๆอย่างนี้นะครับมีโอกาสแท้สูงมากๆนะครับเป็นคราบแป้งรองพิมพ์นะครับจากองค์พระนะครับซึ่งบอกเลยว่าพระพิมพ์เนี่ยดูง่ายมากๆนะครับ แค่หยิบมานะครับแล้วดูสภาพโดยรวมนะครับ ดูเรื่องดูเรื่องของคราบแป้งเนี่ยก็มีโอกาสคือสามารถตัดสินใจได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับเรื่องของความเดิมนะฮะ โอเคนะครับต่อไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังอย่างที่บอกไปว่าจะมีคราบแป้งเดิมๆเห็นไหมฮะคราบแป้งพวกนี้ผมบอกเลยว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะครับยิ่งมีคราบแป้งเยอะเนี่ย ยิ่งดูง่ายเลยนะครับ เรามาดูตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือเนี่ยมีความคมชัดนะฮะ อ่าเห็นไหมครับตัวหนังสือเนี่ยมีความคมชัด พระ ที่ลอกเลียนแบบนะครับตัวหนังสือเนี่ยเขาจะตื้นๆเบลอๆหน่อยนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีของลอกเลียนแบบเดี๋ยวผมจะหยิบมาให้ดูนะฮะ อ่าเดี๋ยวดูอีกองค์นึงนะครับ เห็นไหมฮะว่าตัวหนังสือเนี่ยมีความคมชัดนะครับ อ่าแล้วอีกจุดหนึ่งที่ผมสังเกตได้ในพระรุ่นนี้นะครับบอกได้เลยว่าเรื่องของเนื้อปิ้นนะครับเรื่องของเนื้อปิ้นนะครับซึ่งพระหลวงปู่โต๊ะเนี่ย เป็นพระพระเนื้อผงเนี่ยก็จะมีเสน่ห์ตรงบริเวณเนื้อปิ้นนะครับเพื่อนๆสังเกตไหมว่าเนื้อปิ้นเนี่ยจะบางๆคมๆนะครับไม่ต่างจากพวกพระปิดตาเลยนะครับเห็นไหมฮะ ซึ่งเป็นพระที่ดูง่ายมากๆนะครับ ให้ดูเนื้อปิ้นนะฮะ เห็นไหมครับว่าเนื้อปิ้นเนี่ย มีลักษณะคมๆเล็กๆนะครับบางๆนะครับ บางทีเนี่ย ปิ้นมาแปะติดด้านหลังเห็นไหมฮะ ก็ดูง่ายนะครับใช้จุดนี้เป็นเกณฑ์ในการพิจารณาได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ปิ้นรอบด้านเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตีกล้องให้ดูอีกอีกรอบนึงนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับ สังเกตไหมครับว่า ปิ้นบางๆคมๆเลยนะฮะ ดูง่ายนะครับแบบนี้ เมื่อกี้นะครับเรายังไม่ได้ให้ดูเรื่องของตัวหนังสือแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูเรื่องของตัวหนังสือก่อนนะฮะ เห็นไหมว่าฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ย จะคมเล็กนะครับ คาแป้งคุมโชว์องค์แบบนี้ดูง่ายสบายตามากๆนะครับ ดูอีกองค์นะครับอีกองค์หนึ่ง องค์นี้ก็ดูง่ายนะครับเพื่อนๆเห็นไหมว่ามีเนื้อปิ้นเหมือนกัน เห็นไหมฮะมีเนื้อปิ้นบางๆคมๆเหมือนกันนะครับ ทำให้พระเนี่ยดูง่ายนะฮะ อ่ะเดี๋ยวดูเนื้อปิ้นใกล้ๆกันนะครับ เห็นไหมฮะ เนื้อปิ้นเนี่ยเหมือนพระปิดตาทุกอย่างเลยนะครับผมเคย แนะนำวิธีการดูไปแล้วนะฮะ อันนี้เป็นฟอนต์ตัวหนังสือนะครับเห็นไหมฮะไม่ว่าจะเป็นฟอนต์เป็นยัน มีความคมชัดนะครับ จำลักษณะคราบแป้งขององค์พระให้ดีนะฮะ พระผงกัมมัฏฐานนะครับเนื้อเกสรนะครับเราจะเห็นเป็นคราบแป้งแบบนี้นะครับ เยอะมากๆนะครับในหลายๆองค์เลยนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับผมกล้าบอกเลยว่าเป็นพระ ที่ดูง่ายนะฮะเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองหาพระที่เป็นของลอกเลียนแบบนะครับไม่แน่ใจว่ายังมี ยังมีเก็บไว้อยู่หรือเปล่านะครับ อ่ะเจอแล้วฮะ ก็อันนี้นะครับเป็นเป็นพระที่ ส่วนตัวผมดูว่าพระมันจะบวมๆหน่อยนะครับ เพื่อนๆสังเกตใบหน้าไหมครับว่าใบหน้าเนี่ยจะ บวมๆกลมๆหน่อย จะแตกต่างจากพระแท้ที่จะมีขนาดที่เล็กและคมกว่านะครับอย่างที่บอกไปนะครับฟอนต์ตัวหนังสือต่างกันเลยครับ ของเก๊นะครับหรือว่าองค์ขวาผมเนี่ยก็จะบวมๆหน่อยนะครับเห็นไหมฮะ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าพระ ถอดพิมพ์มานะครับก็จะบวมๆเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ให้ดูเป็นไกด์ไลน์เบื้องต้นแล้วกันเนาะ ดีไหมฮะ โอเคครับ ก็เป็นวิธีการดูเบื้องต้นกันนะครับสำหรับพระพิมพ์นี้นะฮะ ครับก็ง่ายๆนะครับกับเบสิกวิธีการดูพระนะครับดูพิมพ์พระ ดูเรื่องของเนื้อปิ้นดูเนื้อ ดูความคมชัดก็วิธีการดูง่ายนะครับก็เชิญชวนให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับมา ศึกษามาสะสมพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะกันเยอะๆนะครับ ในครั้งหน้านะครับผมจะมีพระรุ่นไหนนะครับมาแนะนำวิธีการดูแบบนี้อีกก็ฝากเพื่อนๆพี่ทุกท่านนะครับ ติดสามารถติดตามได้ทั้งแฟนเพจ เอ็ม หัตถ์เทพ FC แล้วก็ใน YouTube ช่องหัตถ์เทพ Channel นะครับก็ฝากด้วยนะครับสองช่องทางนะครับก็สำหรับวันนี้ผม เอ็ม หัตถ์เทพก็ต้องขออนุญาตลาเพื่อนๆพี่ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ